สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนันทพัฒน์วิสุทธิปาทอยู่โรงเรียนราชินี อยู่มัธยม ชั้นปีที่ หก ค่ะ หนูสอบติดคณะเภสัชศาสตร์ อยู่มหาลัยรังสิตค่ะ ก็ตอนแรกตอนแรกพอทำข้อสอบข้อเขียนเสร็จค่ะ อาจจะรู้สึกแบบบางข้อที่ทำไม่ได้ก็ไม่มั่นใจหน่อย แต่ว่าพอเราข้อสอบมาเรื่อยๆก็แบบรู้สึกตื่นเต้นแบบไม่แน่ใจว่าจะติดหรือไม่ติดอะค่ะ แต่พอรู้ว่าผลติดก็ดีใจมาก คือส่วนตัวหนูมีความสนใจด้านพวกเกี่ยวกับชีวการแพทย์อยู่แล้ว ก็เป็นพวกคณะเภสัชเนี่ยค่ะหนูก็ชอบยาด้วยเพราะว่ายามันแบบค่อนข้างมีความแบบมีความพิเศษอะค่ะใช่ค่ะหนูเรียนเป็นคอร์สเอ่อเภสัชแพทย์แล้วก็ทันตะอะค่ะเป็นคอร์สรวมอะค่ะพอไปเรียนกับครูที่สอนเคมีเขาก็แบบค่อนข้าง friendly คุยเล่นด้วยแล้วก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ ก็ถ้าทุกคนอยากสอบติดคณะเภสัชแพทย์หรือว่าทันตะนะคะ ก็สามารถสมัครคอร์สของ M S T ได้เลยนะคะ ได้จริงติดจริงต้อง M S T Med ค่ะ